สวัสดีครับ คุณห้อย โอ้ย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฝ้าบ้านให้พ่อเหรอ ฮะ เฝ้าบ้านให้พ่อเหรอห้อย โอ้ เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย โอ้ ฟันขึ้นหรือยังเนี่ย ฟันขึ้นหรือยัง โอ้ ยังไม่มีฟันเลย ยังไงเนาะ ไปฟันกรามเอา ฮะ ดูหน้าหน่อย ลิ้นห้อย โอ้ ลิ้นเนี่ย กินอะไรยังเนี่ย ห้อย ห้อย แล้วก้มทำไมล่ะ จะก้มทำไม ลูกคน เด็กหญิงห้อยเหรอ เด็กหญิงห้อยเหรอ เออ เป็นเด็กหญิงนะเนี่ย เป็นนางสาวแล้วสิเนี่ย โตแล้วเนี่ย ฮะ โตแล้วเนี่ย เออ ทำหมันเรียบร้อย เออ ไม่สนใจอะ ผู้บ่าวเนาะ ไม่ต้องสนใจผู้บ่าว เออ สนใจผู้บ่าวหรอกเนาะ ห้อยเนาะ นะ สนใจพ่ออย่างเดียวเหรอ เฝ้าบ้าน ดูแลให้ เดี๋ยวดูแลให้ ไม่ต้องคัน เนาะ เออ ดูหน้าหน่อยสิ ก้มหน้า แหม ทำเป็นเขินอะ อายเหรอ เป็นสาวแล้วมันอายไง ก้มหน้าก้มตา ไหน ลิ้นยาวเหรอ นะ เออ แหม ห้อย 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 เด็กหญิงห้อย ลิ้นห้อย ไม่มีฟัน ฟันหน้าไม่มี เออ ฟันหน้าไม่มี เพราะกินฟักทองร้อนเจ้าของ แล้วมาอยู่กับพ่อเนี่ย ฟันไม่มี เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะลูกนะ เออ ฟันไม่มีเลยเนาะ ฟันมีแต่ข้างในอย่างเดียว เห็นไหม เออ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ ข้างหน้ามันก็ขึ้นนะ ค่อยๆ กิน พ่อซื้อไก่ เนื้อไก่ให้ ไม่ต้องไปเคี้ยวนะ กินง่ายๆ ก่อน เดี๋ยวมันก็ออกนะ สวัสดีค่ะ ห้อย เออ สวัสดีครับ สวัสดี